เบาะผู้โดยสารแถวที่ สาม นะคะ ก็สามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เขาไม่ชนจะเหมือนกันกับเจ้าตัว Xpander Cross นะคะ ผู้โดยสารแถวที่ สาม นะคะ ก็ยังมีที่ใส่แก้วนะคะ ให้ทั้งสองฝั่ง สวัสดีค่ะ แคทค่ะ จากมิซูทีทีศรีสะเกษนะคะ แคทจะพามาชมระหว่าง Xpander จี ที และ Xpander Cross คันนี้นะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาท ทั้งภายในและภายนอกจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ Xpander จี ที ก่อนนะคะ เริ่มจากแผงกันชนหน้านี้นะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งกระจังหน้าจะเป็นสีดำเมทัลลิก เจ้าตัว จี ที นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน ไฟหน้าของ Xpander Cross จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัว Xpander Cross จะเป็นล้อแม็กล้ออลลอยสี two-tone คนละลายแต่เป็นขอบ สิบเจ็ด เหมือนกันค่ะราวหลังคาเจ้าตัว Xpander Cross จะเป็นราวหลังคาสีเงินค่ะ รุ่น จี ที นะคะจะไม่มีราวหลังคา Xpander Cross ฝากระโปรงท้ายเราจะตัดด้วยสีดำตรงโลโก้นี้นะคะ Xpander จี ที จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทั้งสองรุ่นแตกต่างกันที่กรอบไฟค่ะ ที่จะไม่เหมือนกันนะคะ กล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยนะคะ ให้ทั้งสองรุ่น เรามาชมด้านในกันเลยค่ะ แผงด้านข้างประตูหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาล Xpander Cross จะหุ้มด้วยหนังสีน้ำเงินนะคะ ปุ่มปรับกระจกนะคะ จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้ด้านผู้ขับ จะเป็นเบาะหนังทั้งสองรุ่นค่ะ แตกต่างกันที่สีนะคะ ถ้าเป็นรุ่น จี ที เป็นสีดำน้ำตาล Xpander Cross เป็นสีดำน้ำเงินนะคะ และมาดูภายในของเจ้าตัว Xpander จี ที ค่ะ จะได้ปุ่ม Push Start เหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ปุ่มล็อกความเร็วหรือปุ่ม Cruise Control นะคะ ทั้งสองรุ่นค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วสัมผัสได้รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ เอ็ม เอ็ม Link อีกด้วยค่ะ ระบบแอร์ของเรานะคะจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลค่ะ ที่โดดเด่นที่สุดนะคะของ Xpander สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็คือเบรกมือไฟฟ้าค่ะ และปุ่มเบรกออโต้โฮนะคะ ซึ่งที่พูดไปทั้งหมดนี้นะคะ จะได้ในรุ่น Xpander Cross เหมือนกันค่ะ ไปดูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ โครเมียมนะคะ เรียบหรูมากขึ้น สามารถเก็บเอกสารได้มากมาย และมีช่องเล็กๆนะคะ ที่สามารถยังใส่สัมภาระเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยค่ะ ห้องโดยสารแถวที่สองเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ที่ชาร์จแบบ สอง ช่องให้เลือกนะคะ เป็นแบบ ยู เอส บี แล้วก็แบบ Type C นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ แอร์จะแยกจากข้างหน้าให้ลูกค้านะคะ เบาะผู้โดยสารแถวที่สามนะคะ ก็สามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ จะเหมือนกันกับเจ้าตัว Xpander Cross นะคะ ผู้โดยสารแถวที่สามนะคะ ก็ยังมีที่ใส่แก้วนะคะ ให้ทั้งสองฝั่ง เราไปดูโปรโมชั่นรับรถของเดือนนี้กันนะคะ ว่าเจ้าตัว Xpander จี ที และ Xpander Cross รับรถเท่าไหร่ค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ แคทขอบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ทั้งสองรุ่นนี้ดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ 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 นะคะ หรือว่าติดต่อแคทนะคะ ก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้า แปด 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 สอง ค่ะ อยากให้แคทมารีวิวหรือนำเสนอรถมิตซูบิชิรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ